คนคนคน คนคนคน
ในช่วงที่เราถ่ายทำรายการนะครับ ปู่เบาก็จะพูดถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหลายต่อหลายครั้งนะครับ เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นต้นแบบในการดำเนินชีวิต แล้วก็ในการทำงานของปู่เบานะครับ ที่จะอุทิศตนทำงานเพื่อส่วนรวม พอถามว่าปู่เบาอยากจะมีโอกาสสักครั้งหนึ่งหรือเปล่านะครับ ในการที่จะมาร่วมถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่โรงพยาบาลศิริราช ปู่เบาก็อยากมานะครับ วันนี้เราก็เลยถือโอกาสพาปู่เบามาที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับ วันนี้อาจจะไม่ใช่วันที่ปู่เบาได้มีโอกาสเข้าเฝ้าใกล้ชิดเหมือนเมื่อ สี่สิบ กว่าปีก่อน แต่ว่าผมเชื่อว่าความรู้สึกของปู่เบาต่อในหลวงนี่ก็คงไม่ต่างไปจากเดิมนะครับอย่างวันนี้ได้มานี่ปู่รู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ ภูมิใจ
อืม
ว่าต่ออายุเจ้าของได้อีก ส่วนสิได้พ้อ
ครับ
ส่วนสิได้กราบได้ไหว้
อา
ส่วนสิได้เห็น
อืม
แต่กี้เห็นแต่รูปเพิ่นอยู่นำธรรมดานำเรือนนำซาน
ครับ
เออ บัดนี้คันแม่นเห็นโตเพิ่นแฮ่งคัก แต่นี่มันบ่เห็น
อืมๆ
เห็นแต่รูปก็ยังดี
อา ครับ
ได้บ่อน บ่อนเพิ่นอยู่บ่อนเซา
อืม ครับ แต่ถ้าสมัยก่อนนี้ได้เห็นท่านใกล้ๆ แต่วันนี้ได้เห็นแต่รูปนี่ก็ ก็ก็เหมือนกันเนาะก็ดีใจแล้วเนาะ
เห็นแต่รูปน่าดีใจแล้วล่ะดีใจแล้วล่ะ เออ
เออ
ว่าหยังเพิ่นก็อยู่ได้ เฮาก็อยู่ได้
ครับ
อืม ประเทศชาติบ้านเมืองก็อยู่ได้ญ้อนเพิ่น
อืม
เออ คันบ่แม่นเพิ่นเฮาก็สิอยู่บ่ได้ปานนี้
ครับ
จักปานใดสิล่มจม ปานใดสิฆ่ากันตีกัน
อืม
อืม
อืมนะ
ถ้าปานนั้นเพิ่นบารมีเพิ่นส่องไว้บอกไว้เว้าไว้ข่าวไว้เซาก็ข่าวแลงก็ข่าวความเว้าเนี่ย
ครับ
ให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อ ให้อยู่ดีกินดีเด้อ ฮักกันแพงกันเด้อ
อืม
เพิ่นเว้าอยู่บ่เซา
ครับ เออครับ
อืม แต่ปานนั้นคนซุมขี้ดื้อมันก็คือว่าหั่นล่ะ
เออ
เออ มันบ่จักถูกจักผิด
ครับ
เออ ตามใจของไผของมัน
อืม ๆ
คันมันเป็นความคิดเพิ่นนี่ บ้า บ้านนี่ให้ว่าเจริญรุ่งเรืองเอาอีหลีหลอนล่ะ
อืม ๆ
อืม
ครับ
แต่ว่าพุ่นผู้มันจังให้มันขี้ดื้อนี่มันก็หาอันนั้นมาเว้า อันนี้มาเว้า อันนี้มากวนนี่มากวนอยู่
อา ครับ
มันจักว่าแม่นหยังล่ะพาเป็นพาเฮ็ดอะนะ
ครับ คนมันก็ไม่เหมือนกันอะเนาะ
เออ คนมันก็คนคือว่าล่ะ
อืม แสดงว่าจริง ๆ แล้วนี่เราก็ควรดูแบบในหลวงสิเนาะ ว่าท่าน ว่าท่านทำงาน
เอก
ยังไงอะเนาะ
ที่หนึ่งแล้ว
นะ เออ
นอกจากพระเจ้าแผ่นดิน เอานอกจากอันพระพุทธเจ้าแล้วก็ลงมาก็แม่นพระพระเจ้าแผ่นดินแล้ว
อา
เออ เออเพิ่นเฮ็ดมาเนี่ยโอ้ยมีแต่แนวคักๆ
ตอนกราบเนี่ยอวยพรท่านว่าอะไรนะ
เพิ่นก็ให้เพิ่นต่ออายุเพิ่นอายุให้อายุเพิ่นได้ยืนยงคงวานกว่าเก่า
ครับ
ให้เพิ่นอยู่เย็นเป็นสุข
อืม
เออนี่ล่ะอันอันแรกอ่ะ
ครับ
เออแล้วก็ให้เพิ่นดูแลบ้านเมืองคือเก่า
ครับ
เออได้ปกปักรักษาประชาชนพลเมืองให้อยู่เย็นเป็นสุข
อืม อืม ๆ
อืม
แล้วอย่าง อย่างปู่นี่นะ อย่างปู่นี่เนี่ย ในฐานะที่นับถือท่านเนี่ยเนาะ เราจะตอบแทนท่านยังไงน่ะ ตอบแทนจากการทำงานเหรอ?
ทำทำงานกับทำความดี
นะ อา ครับ
เออทำทำงานให้ทำงานโดยจะในในแผ่นดินนี้
อืม
ทำให้แผ่นดินทำงานให้แผ่นดินทุกอย่างทุกอัน
ครับ
ตั้งแต่หัวหญ้าหัวใบดินใบหญ้า
อา
เออแผ่นดินเออถือว่าอยากเฮ็ดบุญหังให้เพื่อพระเจ้าแผ่นดินเบิด
เออ ครับ คืองานงานเล็กงานน้อยนี่ก็ไม่
อืม
ไม่เป็นไรเนาะ
บ่ไม่ได้ว่าอยากเฮ็ดให้เจ้าแผ่นดินเบิดซอยกันให้พระเจ้าแผ่นดินอยู่เย็นเป็นสุขให้แผ่นดินเจริญก็พอใจแล้วนะ
อืม
ท่านผู้ชมครับถึงแม้ว่าสิ่งที่ปู่เบาทำจะไม่ใช่เรื่องที่ยิ่งใหญ่มีความสลับซับซ้อน หรือว่าเป็นเรื่องที่น่าทึ่งแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมครับว่าเป็นเรื่องที่จรรโลงใจนะครับเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมเป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างยิ่งใช่ไหมครับ การรู้จักหน้าที่ทั้งต่อตนและต่อส่วนรวมนะครับการทำหน้าที่ต่อส่วนรวมด้วยความเสียสละด้วยความรักที่มีต่อประเทศชาติต่อผืนแผ่นดินเป็นเรื่องที่เราอาจจะกำลังต้องการหรือว่ากำลังถามหากันอยู่ในสังคมปัจจุบันนี้ใช่ไหมครับและนั่นก็คือคำถามจากปู่เบาถึงทุกๆคนนะครับพบกับรายการคนค้นคนได้ใหม่ในวันอังคารหน้านะครับสำหรับคืนวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้สวัสดีครับ